มะกรูด หมากขี้หูด ภาษาท้องถิ่นว่าหมากขี้หูด ภาษาภาคกลางมะกรูดครับพี่น้อง อันนี้ไผ่ หมากพร้าวครับ มะพร้าว ที่เอามาปลูกไว้เก้าต้น พ่อรักษาพันธุ์มันไว้ พ่ออยู่ที่หลังบ้าน ที่หลังบ้านนี้ ต่อไปข้างหน้ามัน เมื่อมันเข้าชราแก่ชรามันก็ตาย มันก็สูญพันธุ์ มันก็ต้องพวกนี้ขึ้นมาแทนครับพี่น้อง มาแทน อันนี้เป็นว่านครับ อันนี้มันอีเผิมครับพี่น้อง มันอีเผิม มันอีเผิม สีแร่ๆ ครับพี่น้อง สีแร่ๆ มันอีเผิมหัวใหญ่ ยังไม่ได้ ยาย ปกติยายก็เอาไปทำกิน เอาไปนึ่ง ไปต้มกิน แต่ปีนี้แกยังไม่เห็นแกมาเอาไปเลย หัวใหญ่ครับพี่น้อง หัวหนึ่งได้ 4-5 โล อันนี้หมากนัดครับ หมากนัดยังไม่สุกครับ ปลูกเอาไว้นะ หมากนัดนี่ก็เป็นยาสมุนไพรหลายๆ อย่าง และอีกหนึ่งก็เอามากินได้ขายได้ เสร็จแล้วที่เป็นจุกเนี่ยเป็นหัวมันนี่เอาชำลงดินปลูกง่ายครับพี่น้อง ปลูกง่าย ปลูกง่าย อันนี้ผักติ้วครับ ผักติ้ว อันนี้รักษาพันธุ์ไว้ครับ ปลูกยากยากไม่ใช่ง่ายนะครับ ผักติ้วนี่ นี่เครือพันธุ์มันแล้วนี่ เดี๋ยวเอาออกจากเครือก่อน นี่ผักติ้วครับ ปลูกไว้สองต้นอยู่ที่หลังบ้านนี่ครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ผักชะอมหรือผักขา เมื่อก่อนนี้ชำกล้าไว้ 300 เหลืออยู่ 11 ต้น เหลือไม่กี่ต้นนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ต้นลำดวนพี่น้อง ต้นลำดวน ต้นลำดวน ลำดวน ดอกหอม เอกลักษณ์ของศรีสะเกษนะครับ ลำดวน ลำดวน ดอกลำดวน ดอกหอมนะครับพี่น้อง เวลามันออกดอกมาก็หอมนะครับ มะเขือพันขาแล้ว นี่กระชายครับพี่น้อง กระชาย กระชาย ใส่ข้าวปุ้นครับพี่น้อง หรือขนมจีน มันก็อร่อยแซ่บๆ ครับ เอามาต้ม เอามาบดใส่ที่ต้มให้เป็นไอ้น้ำขนมจีน แล้วใส่น้ำยา มันก็แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บภาษาท้องถิ่นครับ ภาษาอีสาน อร่อย อร่อย ขนมจีนหรือข้าวปุ้นครับพี่น้อง อันนี้กระชาย กระชายครับ กระชายครับ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง นี่บ่อปลาของลูกครับ ปลาดุก เขาลงปลาดุกนี่หลายหลายร้อยครับพี่น้อง ลงปลาดุกนี้หลายร้อยตัว หลายร้อยพันตัว คือว่าปีหน้าคงจะได้เอาขึ้นมาแกงได้ ทำกับข้าวได้ หรือมันก็ขายได้พี่น้อง ฝนกำลังปรอยๆ พี่น้อง ที่ฝนกำลังปรอยๆ ครึ้มๆ ครับพี่น้อง นี่มันฟ้าไม่ร้องนะ ถ้าฟ้าร้องไม่กล้าถ่ายวิดีโอครับ กลัว ไม่ใช่อะไรหรอก ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย พระพุทธเจ้าท่านสอน พระองค์สอนไว้ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกฟ้าร้อง ห้ามถ่ายรูปหรือว่าห้ามเปิดโทรศัพท์ อันนี้ฝนตกเฉยๆ นะพี่น้อง ฝนตกเฉยๆ ฝนตกซื่อๆ ก็เลยถ่ายได้ครับ มืดๆ ครึ้มๆ 360 องศาพี่น้อง 360 องศา มืดๆ ครึ้มๆ พี่น้อง 300 องศา ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้ดวงใจทั้งหนึ่งดวง พอที่จะซื้อสังกะสีข้างๆ ไปเบิ่งแต่มุงหลังคาครับ ขอบคุณครับ คุณครับ จากช่องเม็กวาชั่นเถาะชาแนล ช่องเม็กวาชั่นเถาะชาแนล ช่องเม็กวาชั่นเถาะชาแนล โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว แรงแล้ว เข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อนครับผม ฝนตกแรงแล้วครับผม